ดีค่ะ ยายเพ็ญพาม่วน มื้อนี้เราเฮ็ดป๊อปคอร์นเด้อ เฮ็ดป๊อปคอร์นจ้า มื้อนี้จ้า ขายป๊อปคอร์นเด้อจ้าเด้อ กำลังเอาป๊อปคอร์นใส่กล่อง เอาป๊อปคอร์นใส่กล่อง มื้ออื่นก็เป็นบุญข้าวสากแล้วเนาะ ก็สิเฮ็ดแจกหมู่เพิ่นนำมันล่ะ สิเฮ็ดแจกไทบ้านเฮานำ ให้เพิ่นไปใส่ข้าวสากเนาะ นี่คือป๊อปคอร์นเด้อค่ะ แล้วก็เฮ็ดวางขายหน้าร้านนำ นั่นก็คือหน้าร้านค่ะ หน้าร้านอยู่ข้างหน้าหนทาง แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดใส่กล่องไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ก่อน แล้วก็สิแจกพี่แจกน้องเฮานำจ้า ได้บุญเนาะ บุญข้าวสาก มื้ออื่นแต่งบุญข้าวสาก ก็หาผลไม้หาหยังมาใส่แต่งห่อไปยายแม่จ้า ประเพณีบ้านเฮาเนาะ ประเพณีบ้านเฮา คือบุญข้าวสากต้องมี ต้องมีทุกปีค่ะ คือบุญข้าวสาก คันผู้ใดบ่ไปก็ย้านบรรพบุรุษบ่ได้กินเนาะ ได้เฮ็ดนี่ป๊อปคอร์นเด้อค่ะ แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นยายเพ็ญแซ่บแซ่บ เด็กน้อยกินดีดีค่ะ ป๋องละ 10 บาทเด้อค่ะ ราคาย่อมเยา ราคาบ้านเฮา ราคาบ้านเฮาช่วงนี้อยู่ข้าวยากหมากแพงเนาะ คันขายแพงหลายก็เหลือโตนเด็กน้อยเนาะ เพื่อพ่อแม่สิหาเงินได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาได้กินนำจ้า เฮ็ดซุมื้อค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดของขายอยู่บ้านทุกมื้อค่ะ ก็มีหมี่กะทิ มีลูกชิ้น แล้วก็ขายน้ำนำค่ะ ขายให้เด็กน้อยได้กิน ได้อยากเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตแม่ค้า <laughs> ชีวิตแม่ค้าจ้า มาเด้อ มากินป๊อปคอร์นเด้อพี่น้องเด้อ มากินป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นป๋องละ 10 บาท ราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยา ราคาบ้านบ้านหมู่เพิ่นขาย 20 ข้อยขาย 10 เท่านั้นล่ะ บ่ขายแพงดอก ลูกชิ้นก็ไม้ละ 5 บาทนึงเด้อจ้ะ ไม้ละ 5 บาท ลูกชิ้นก็ได้ บ่ขายแพงดอก ลูกชิ้นก็ขายไม้ละ 5 บาท น้ำก็แก้วละ 10 บาท 20 บาท 5 บาทก็ยังมีเด้อจ้ะ แก้ว 5 บาทก็มีจ้ะ ให้เด็กน้อยได้กินเนาะ เด็กน้อยได้กิน ยุคนี้เราต้องช่วยเหลือกัน เราสิคิดแต่ว่าอยากได้ อยากได้หลายๆ มันก็บ่แม่นเนาะ ต่างคนต่างอยู่ร่วมกัน บ้านเมืองเฮา ช่วยเหลือเจือจุนกันทุกอันทุกอย่าง ข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะ ข้อยเฮ็ดแต่แนวข้อยมักเด้ <laughs> ข้อยมักป๊อปคอร์น ข้อยก็เฮ็ดป๊อปคอร์น ข้อยมักหมี่กะทิ ข้อยก็เฮ็ดหมี่กะทิ ถ้าข้อยมักแนวใดข้อยเฮ็ดแนวนั้น ลูกชิ้นข้อยก็มักกิน <laughs> เหลือกินข้อยจั่งขาย บ่ได้เกี่ยวสิขาดทุนหรือกำไรเด้อ เหลือกินข้อยจั่งขายจ้า เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ แบบพอเพียง พอเพียง เฮ็ดแบบพอเพียงจ้า อิหยังคือกัน ป๊อปคอร์นก็ย้อนข้อยมัก ก็คือข้าวโพดคั่วบ้านเฮานี่ล่ะเด้อจ้า ป๊อปคอร์นก็ได้ เอิ้นมันม่วนๆ แหน่ก็ว่าป๊อปคอร์น ภาษาบ้านเฮาก็ข้าวโพดคั่ว หลานถามอยู่ว่า อันป๊อปคอร์นนี่ คืออะไรแม่ ก็ข้าวโพดคั่วบ้านเฮานี่แหละ หลานข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ ดีอยู่ ได้เฮ็ดอยู่บ้าน ขายของอยู่บ้าน อยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเนาะ ก็ดีอยู่ดอก เฮ็ดหยังก็ได้ ยุคนี้ก็ได้ ก็เฮ็ดไปเนาะ ซ่อยเหลือกันไป ยุคนี้ โควิดก็หลายเนาะ โควิดก็หลาย เลาะบ้านข้อยก็ย้านแต่โควิด ก็อยู่บ้าน ก็เฮ็ดไป นี่ล่ะจ้า ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น สวยคือผู้เฮ็ดบ่ <laughs> ผู้เฮ็ดก็อุดมสมบูรณ์เด้อจ้า อุดมสมบูรณ์จ้า กินแต่ของหวานๆ กินน้ำแหน่ ป๊อปคอร์นแหน่ กินหมี่กะทิแหน่ มีแต่แนวแซ่บๆ แซ่บเบิดแนวข้อยเฮ็ด นั่น ลูกค้าว่าเด้อนี่เด้อ ลูกค้าว่าแซ่บ ข้อยก็เลยว่านำลูกค้า ก็เฮ็ดไปล่ะจ้า พอได้อยู่บ้านเฮือนเฮาเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ยายเพ็ญพาม่วนเด้อ มื้อใดลาวอันนั้นลาวสิร้องเพลงให้หมู่เจ้าฟังอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ป๊อปคอร์นยายเพ็ญเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ